อึ้ง บุ๋มปนัดดา เผยยอดเงิน อั้ม พัชราภา แอบบริจาคช่วยน้ำท่วมเล่าความสวยใจบุญ ข่าวดีๆมาอุ่นใจในช่วงน้ำท่วมอีกแล้วเมื่อ บุ๋มปนัดดา ได้โพสต์ภาพของ อั้ม พัชราภา พร้อมแนบสลิปเงินบริจาคช่วยน้ำท่วมเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท บุ๋มปนัดดาเผยว่า อั้มเป็นคนที่ทำบุญไม่เคยขาดทั้งคนทั้งสัตว์และครั้งนี้อั้มก็แอบบริจาคเงินมาทางองค์กรทำดีรวมถึงก่อนหน้านี้ที่มีการส่งของลงพื้นที่น้ำท่วมไปก่อนแล้วด้วยเรียกว่าสวยและใจบุญจริงๆ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองคนดัง จากโพสต์ของบุ๋มปนัดดาทำให้เห็นว่าอั้ม พัชราภาและบุ๋มปนัดดามีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน อั้ม พัชราภาเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนงานของบุ๋มปนัดดาในการช่วยเหลือสังคมเสมอมาและบุ๋มปนัดดาก็มักจะเผยแพร่เรื่องราวดีๆของอั้ม พัชราภาในการทำบุญ ซึ่งเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับทั้งสองคน มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตส่วนใหญ่แสดงความชื่นชมและชื่นชอบในความใจบุญของอั้ม พัชราภา โดยมีการแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกเช่น คนนี้ยอมใจความนิสัยดีน่ารักจิตเมตตา อนุโมทนาสาธุสาธุบุญด้วยค่ะ พี่อั้มมุมมุมน่ารักกกกเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีบางส่วนแสดงความคิดเห็นในเชิงลึกเกี่ยวกับสาเหตุที่อั้ม พัชราภาเลือกบริจาคผ่านบุ๋มปนัดดา ประเด็นอื่นๆ มีบางส่วนในโลกออนไลน์ตั้งข้อสังเกตว่า เหตุผลที่อั้ม พัชราภาเลือกบริจาคผ่านบุ๋มปนัดดาอาจเป็นเพราะต้องการโปรโมทภาพลักษณ์ของตัวเอง ให้ดูดีมากขึ้นบางคนมองว่าการที่อั้ม พัชราภาเลือกบริจาคผ่านบุ๋มปนัดดาอาจจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับบุ๋มปนัดดาเพื่อที่จะได้ร่วมงานกันในอนาคต สรุป ข่าวการบริจาคของอั้ม พัชราภาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากแฟนๆและชาวเน็ต การกระทำของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ในการช่วยเหลือสังคม และแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ อันดีระหว่างบุ๋มปนัดดาและอั้ม พัชราภา